โอ้ อีกแล้วครับท่านผู้ชม ปลากดคัง โอ้ โอ้ มาแล้ว มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ไอ้คัง คังยักษ์อีกแล้ว อุ้ย ดูไซส์ครับท่านผู้ชม มาไงนะท่านผู้ชม ดู โอ้ double kill
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชมก็มาเจอกับผมเช่นเคยนะครับ Pharn Diving ครับสำหรับทริปนี้ผมก็พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาเช่นเคยครับ กับทริปนี้พาท่านผู้ชมมาดำน้ำยิงปลาหมาย เดิมที่ผมมาวันก่อนครับท่านผู้ชมหมายแม่น้ำเลยทาง อำเภอเชียงคานครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ หมายที่ยิงนี้จะเป็น หมายหินครับท่านผู้ชมน้ำใสมากครับผมมา สองสามวันที่แล้วครับ หมายตรงนี้จะเป็นหินแล้วก็จะเป็นสาหร่ายครับ น้ำตรงนี้จะไม่ลึกนะครับท่านผู้ชมน้ำอาจจะลึก สองเมตรสามเมตรครับปลาเขาจะอยู่ ในใต้ขอนไม้ครับเราทริปนี้มีภารกิจมา ตามล่าหา ปลาในครับปลาในที่ภาษาเลยเขาเรียกว่าปลาอิตุครับท่านผู้ชม ลาบอร่อยมากเลยครับสำหรับปลาอิตุครับ สำหรับทริปนี้ก็ขอบคุณเสื้อสวยๆจากทาง ร้านบัฟฟาโลส่งมาให้ใส่ครับใส่สบายมากครับสำหรับ เพื่อนๆที่ ต้องการฉมวกยิงปลาเดี๋ยวนี้เขา มีโปรโมชั่นแถมเสื้อสวยๆจากทางร้านบัฟฟาโลแล้วครับ ก็ไปเลือกซื้อเลือกหากันได้ครับ สำหรับทริปนี้ก็เดินทางมากับทีมงานและแรงชิ่งๆเหมือนเดิมครับมี คุณฮันเตอร์แล้วก็มีอีทเดวิ่งครับมากันสามนายครับโอเคครับเมื่อเราพร้อมกันแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยครับท่านผู้ชม Pharn Diving ครับ ภาพบรรยากาศใต้น้ำเลยครับทริปนี้ก็
ฟุ้งอย่างเอาขวดนั่นมาไปนะ
มากันแต่เช้าครับท่านผู้ชม ยังไม่ได้กินข้าวกันเลย มาแต่เช้าเกินผมว่า <laughs> โอ้ เรามาดูอาหารของทีมงานแล้วแรงฟิชชิ่งครับ มีอาหารอะไรมั่ง อิสเดวิ่งคนนี้ต้นตำรับเลยนะเรื่องอาหารทางภาคเหนือ คืออะไร
เจียวไข่
อะไร
เจียวไข่
<laughs>
เจียวไข่
<laughs> แจ่วไข่กินกับข้าวกับไข่แล้วก็อะไรนะ เขาเรียกอะไรน้ำพริกเหรอ
เขาเรียกว่าแจ่วหวาน
แจ่วหวานเนาะ โอ้ยกับข้าวดีตลอดเลยพวกคุณเนี่ย คุณฮันเตอร์ คุณนี่หายไปนานแล้วนะ เนี่ย <laughs> หายไปนานมากเลยคุณเนี่ย
ป่วย
ป่วยเหรอ อ๋ออันนี้ฟื้นตัวละ
ฟื้นแล้ว
ฟื้นแล้วก็ลุยกันยาวๆเลย
ไปแต่งตัว
ตอนเย็นนะ
แต่งตัวแล้วลุยเลยพี่น้อง
เลี้ยงน้ำผมด้วยนะตอนเย็นนะใครไม่มีคนงานนะ <laughs> ไปท่านผู้ชมพร้อมแล้วลุยเลย let's go โอ้ชิโด ครับท่านผู้ชม มาเจออีท Diving แล้ว ยิงไม่ถึงสิบนาทีเลยอีท Diving คุณยิงอะไรมา ตุ๊บเมื่อกี้นี่ โอ้ ไอ้ขังใหญ่โอ้โหโอ้ใต้น้ำใต้น้ำใต้น้ำ โอ้ เอามาจากไหนอี Diving โอ้ย จัดแล้วอี Diving เขา สุดยอดเลย ไอ้คังใหญ่ไหนตัวนี้ประมาณกิโลเลย
ไม่ทะลุครับ
โอ้ไม่ทะลุเลยเหรอ สุดยอดเลยคัง มาแล้วแต้มแรกแต้มแรกไอ้คังไอ้คังใหญ่ สุดยอดสุดยอดโอเคครับ ถึงตาแล้วว่าครับท่านผู้ชม สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ครับสำหรับปลากดคังนะครับ เขาจะอยู่ในรูหรือช่องหินนะครับเขาจะอยู่รวมกันเป็นฝูงหลายตัวเลยครับท่านผู้ชม มองจากด้านบนนะครับ ผมเห็นปลากดคังสามตัวครับ สำหรับรูของเขานะครับค่อนข้างแคบครับ อาจจะยิงยากสักหน่อยครับท่านผู้ชม
ยิงปลากดคัง ติดถ้ำหินครับท่านผู้ชม อู้ เข้าไปลึกมากครับไม่รู้ว่าจะออกได้หรือเปล่าครับ สุดยอดเลย มาแล้ว ปลากดคังโอ้ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย คังใหญ่ครับ โอ้สุดยอดเลย โอ้ โอ้ดูไซส์ครับท่านผู้ชม โอ้ โอเคครับตัวต่อไปครับ เร็วเร็ว กดคันไม่นำเลย โอ้สุดยอดเลย โอ้ หมดแล้วนะภาพนี้
น่าจะหมดแล้วล่ะรูเนี้ย
<laughs> หมดแล้วล่ะ โอเคครับโอเคครับ
ครับท่านผู้ชม คลิปนี้มา ตามล่าหา ปลาในไม่เจอเลยครับ มาเจอวังตรงนี้ น่าจะลึกที่สุดในแม่น้ำเลยแล้วครับ น้ำแปดเมตรเก้าเมตร ถึงสิบเมตรครับท่านผู้ชมหมายนี้ครับ เฉพาะเวิ้งตรงนี้ครับท่านผู้ชม มาเจอเวิ้งก็ ยิงปลาคังมาคนละตัวสองตัวครับท่านผู้ชม ปลาคังก็ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์สองสามกิโลครับ ทีมงานกำลัง มุดอยู่ตรงนี้ครับ ว่าไงยิงเหรออินดี้วิ่ง
เอาให้หน่อยดิ
<laughs> ยิงแล้วบ่ <laughs> แล้วท่านผู้ชมจะไปดูปลา ทีมงานยิงแล้วครับ ยิงแล้วเหรอ ยิงเหรอใครยิง
อะ
ยิงแล้ว
ไปเอาหน่อยดิ เอาระเบิดมันระเบิด
โอ้
โอ้ย
ใครได้ยิงเหรอ
ยิงได้ตอนแรกเลย
เหรอ โอ้
นะครับปิดกล้องกันนะครับ
โอเคครับทีมงาน เดี๋ยวเราลงไปเอาปลา
ไปจับหางดึงออกมาให้หน่อย
ทีมงานเขายิงปลากดคังอยู่แล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูใต้น้ำเลยครับ โอ้ สองตัวเหรอ สองตัวเลยเหรอ
ดึงหางออกมาเลยนะ
ให้ลงไปน้ำอยู่ เดี๋ยวปล่อยให้มันหาครับท่านผู้ชม
น้ำลึกๆ
ตัวนี้มันติดหินครับ โอ้
ข่อยเจ้าหางคนนึงแล้ว
เออ มันโดนอยู่ ทะลุอยู่ผมว่าตัวนี้
ตัวนี้น่าจะมีสิบ
<laughs> โอ้
ไม่น่าจะมีสิบใจ
ต้องนานครับเพราะ ปลา กดคังเขาอยู่ในซอกหิน
ตัวนี้น่าจะมีอยู่ประมาณสิบใจ
น้ำลึกประมาณตรงนี้ประมาณห้าเมตรครับไม่ลึกมากครับ
ได้แล้วสาม
น้ำไม่ติด ฮะ
ได้แล้วสามใจ
เหรอ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตปิดกล้องเลยครับ โอ้สุดยอดเลย <laughs> ปลากดคังแล้วครับท่านผู้ชม โอ้ย ยิงเอาอยู่รูเดียวครับท่านผู้ชม เจ็ดตัวแล้ว ปลากดคัง
ว่าบ่ได้อ่ะ
โอ้สุดยอดเลยนี่ตัวนี้ใหญ่สุดเนาะ ตัวนี้ใหญ่สุดอะเอาโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ใหญ่ครับ
โอ้ big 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 โอ้ โอ้สุดยอดเลย
โอ้ยอยู่นอกเฮีย
เหรอ โอ้ย
โอ้จังหวะพอดีจัง
จังหวะพอดีเลยเขาลงไปซัดเลยครับท่านผู้ชม โอ้ สุดยอดเลยครับบางนี้โอเคครับเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ
ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวพักครึ่งแรกกันก่อนครับ น้ำตรงนี้ลึกมากครับท่านผู้ชม มาเจอหมายน้ำลึกแล้วครับ น้ำตรงนี้ ลึกสุดที่เก้าเมตรครับผมดำไป น้ำข้างล่างจะไม่ค่อยใสมากเท่าไหร่ครับแต่โดยรวมก็พอมองเห็นครับทริปนี้มาทำภารกิจมาตามล่าหา ปลาในหรือปลาอีตู่ไม่เจอเลยครับท่านผู้ชมน้ำลึกไม่เจอปลาในเลยครับ มา เจอปลากดคังซะแล้วครับท่านผู้ชม ทีแรกตั้งใจจะมาล่าปลากดในครับท่านผู้ชมมาเจอปลากดคังครับ ผลงานในครึ่งแรกครับท่านผู้ชม East Diving จัดปลากดคังใหญ่มาท่านผู้ชมตัวนี้มี น่าจะมีห้าหกกิโลแน่นอนครับตัวนี้ได้มาสามแต้มครับแล้วก็ผมยิงมา สองแต้ม ปลากดคังอยู่ในช่องหินครับ คุณฮันเตอร์ จัดมาหนึ่งแต้ม มีผลงานกันทุกคนครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรา พักสักหน่อยเดี๋ยวเราลุยกันต่อครับหมายก็
ขนาดใส่เสื้อใส่ผ้าแล้วนะ
ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ไกลครับเราพักนั่งกินข้าวแล้วก็ลงตรงนี้นะครับ
หย่อนหนาวยังเริ่มหลวม
บรรยากาศของเราก็ ทีมงานก็กินกับข้าวชั้นดีเลยนะอีกแล้วหาปลาก็
คึกคืนดีครับ หาปลา
นี่นี่นี่เป็นสปอนเซอร์ของเราหรือเปล่าเนี่ย ใช่ไหม
น่าจะ
<laughs> สปอนเซอร์ปลากระป๋องครับเข้าแล้ว แต่แล้วแรง ว่าไงคุณฮันเตอร์
หน้าต้องขาวครับ
<laughs> หน้าขาวเลย
ทีมงาน
โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวกินข้าวกินปลาเดี๋ยวยิงต่อตรงนี้สักหน่อยครับเดี๋ยวขึ้นครับอีกสัก ชั่วโมงหนึ่งครับ โอเคครับพักสักหน่อยลุยกันต่อเลยครับ Let's go สำหรับช็อตนี้นะครับผมจะรอยิงสองตัวพร้อมกันปลากดเหลืองครับพลาดไปตัวหนึ่งครับท่านผู้ชม แต่เวลาดึงมาเอ๊ะเอะใจหนักๆครับท่านผู้ชม โดนสองตัวครับปลากดคังอยู่ข้างล่างครับ ช็อตนี้ได้ double kill อย่างฟลุกๆเลยครับท่านผู้ชมสุดยอดจริงๆครับ
โอ้ มาไงนะท่านผู้ชม โอ้ ดู โอ้ Double kill โอ้ย ยอดเลยสุดยอดเลย มาแล้ว โอ้ คังยักษ์โอ้ โอ้ โอ้ ดูดู
ดูดูดูใหญ่
โอ้ โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด มาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห ไอ้คัง ไอ้คังยักษ์อีกแล้ว อุ้ย ดูไซส์ครับท่านผู้ชม
สุดยอดนะครับพี่น้อง
โอ้ย ยิงเข้าจุดนี้ครับ โอ้โหหัวออกมายิงเข้าจุดนี้ทะลุออกตรงนี้ครับ ดู ครับ ไอ้คัง ไอ้คังนี่ก็ไอ้คัง ว้าวดูดู โอ้ยโอเคครับ น้ำเลย โอเคครับเดี๋ยวตัวต่อไปนะครับ โอ้ได้อะไรวะเนี่ยท่านผู้ชม ดู โอ้อะไรเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ย
เอานี่ได้เปิดบนเนี้ยเปิดไปเลยวะ
โอ้ โอ้ย ดูปลาคังช้อนสอง โอ้ ยอดสุดยอดสุดยอดสุดยอด ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม เหนื่อยครับยิงปลากดคัง ติดทุกครั้งเกือบที่ยิงไปครับท่านผู้ชม โอ้แล้วน้ำตรงนี้ลึกมากครับ ทีมงานว่าไง โอ้ย ฮะ
ไหนผลงานมาโชว์หน่อยสิ
ทีมงาน มาดูผลงานผมครับ <coughs> เอ้ายกให้คุณฮันเตอร์คุณนี่
มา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 เดี๋ยวยกให้เดี๋ยวยกให้ยกให้
เฮฟวี่เวทจะใหญ่สักแค่ไหนโอ้ย
โอ้โห
สุดมากครับ
พี่น้อง
ว่าไงอีดิวิ่ง
Pharn Diving
<laughs> โอ้ยไปดู
อ่ามาดูของผมครับพี่น้อง
ผลงานของแต่ละคนครับ
โอ้ย
นี่เป็นไงล่ะคุณฮันเตอร์โอ้ย สุดยอด มาดูอันดับหนึ่งของเขาครับอันดับหนึ่ง
ดูตัวตึงครับ
อันดับหนึ่งของ East Diving ครับ วันนี้ไม่ธรรมดานี่
ยินดีวิ่ง
East Diving เนี่ยได้เยอะกว่าเพื่อนเลย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
พรีเซนเตอร์ให้ครับวันนี้
สุดยอดเลยอ่ะ โอ เคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูผลงานรวมครับ โอ้สุดยอด อ้า โอ้ อีกแล้วครับท่านผู้ชม ปลากดคัง โอ้ โอ้ ครับท่านผู้ชม ขึ้นกันแล้วครับสำหรับคลิป ดำน้ำยิงปลา แม่น้ำเลยครับท่านผู้ชม คลิปนี้มาตามหาภารกิจมาตามล่าหาปลาในไปตุแม่น้ำเลยไม่เจอเลยครับท่านผู้ชม ทริปนี้ มาเจอไอ้คังครับเจอวังไอ้คังครับ มาดูผลงานในทริปนี้ครับสามคนกับทีมงานแล้วแรงฟิชชิ่งครับ ครับ กดคัง กดคังนี่ไซส์ใหญ่ครับท่านผู้ชม ตัวนี้น่าจะมีหกเจ็ดกิโลครับ ได้มาสองตัวครับตัวใหญ่ แล้วก็รุ่นสามสี่กิโล ได้มาประมาณสิบแต้มครับท่านผู้ชม โอ้ดูไซส์ครับ ดูไซส์ดูไซส์ของปลาคังครับ สุดยอดเลยครับทีมงานและแรงฟิชชิ่ง โอ้ ฝีมือกันทุกคนเลยครับ โอเคครับสำหรับทริปนี้ก็มี คลิป สั้นๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ ทีมงานและแรงฟิชชิ่งครับ Pharn Diving ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ